สวัสดีค่ะ อยากรู้อยากเห็นอิตาลีอีกแล้วค่ะ วันนี้นกจะมีคลิปอะไรที่ดีๆมาแนะนำนะคะ เนื่องจากตอนนี้นะคะ เห็นไหมคะเนี่ยผมเนี่ยแหละผมขาวเริ่มแซมแล้วนะคะ ก็ห้าสิบอัพเนาะมันก็เริ่มมีสีขาวใช่ไหมคะ ไม่อยากใช้แต่ว่าหงอกอายเขินนะคะ คือตอนนี้นะคะก็คือถือว่าโชคดีนะคะ มันมีร้านทำผม Chinese นะคะ Chinese low cost นะคะ ราคาดีมากๆ ตอนนี้นะตีตลาดอิตาลีหมดแล้วนะคะ เพราะมีทุกเมืองเลย ทั้งเวนิส มิลาน ฟลอเรนซ์ คนจีนนะคะ ถึงบอกว่าจีนเขาก้าวหน้าไปไกลมากๆเลยนะคะ จีนครองโลกนะคะ ท่าทางจะจริงค่ะ คิดดูสิคะสระไดนะคะ สิบ ยูโร นี่เรื่องจริงนะคะ ไม่ได้เมาอะไรนะเนี่ย นี่เรื่องจริงเลย แล้วทำสีผมแซมผมนี่นะคะ สามสิบ ยูโรนะคะเดี๋ยวจะไปทำคลิปให้ดูตั้งแต่ขั้นตอนทำสีผมสระผมและก็ไดนะคะ เดี๋ยวเรามาตามดูนะคะ
สวัสดีค่ะ
เจ้ามารีนาสวัสดีค่ะ เห็นไหมคะเนี่ยมาบ่อยนะ ถือว่าเป็นเป็น member เลยนะคะเนี่ยมาบ่อยมากก็เลยได้รู้จักกันได้เป็นเพื่อนกันนี่เขาเขาเพิ่งเปิดได้ประมาณเกือบปีเลยนะคะเนี่ยนกก็มานะอาทิตย์หนึ่งสองครั้งค่ะเพื่อที่จะทำผมนี่นะคะ แซมผมขาวให้มันเป็นสีดำนี่เดือนกว่าๆหนึ่งครั้งค่ะ แล้วก็วันนี้มารีน่าเนาะจะทำเป็นสีผมให้นะคะเนี่ยมารีน่าเขาจะจัดการให้เลยนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามารีน่าจะ
Sì.
brava ขนาดไหนใช่ไหมมารีน่าเฮ้ก็เห็นไหมคะขั้นตอนครั้งแรกเนี่ย เขาก็จะ ไม่ให้ไม่ให้สีมาเปื้อนหน้าเราเนาะเขาก็จะใส่ครีมอะไร Vero per non no sporco vero มารี น่า questo crema
Sì, sì, sì. Sì, sì.
เห็นไหมคะเนื่องจากโควิดอาละวาดหนักนะคะ ทุกคนก็ต้องใส่หน้ากากนะคะในร้านเนี่ย เขาทำความสะอาดดีมากเลยร้านนี้ยังไม่มีสถิติติดโควิดเลยนะคะ เพราะว่าถ้าถ้ามีใครติดโควิดร้านน้ำผมเนี่ยเขาจะปิดเลยนะคะ ร้านนี้ยังไม่มี เพราะว่าเนี่ย เวลาเวลามารีน่าเนี่ยเวลานกทำยกตัวอย่างนกทำเสร็จใช่ไหมคะลุกขึ้นไปมารีน่าเขาจะฉีดสเปรย์ ฉีดทั้งที่นั่งเก้าอี้หมดเลยนะคะ สเปรย์ที่มีฆ่าเชื้อได้ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะร้านของเขานะคะเนี่ยเนี่ยเจลมีในมือตลอดเห็นไหมคะนี่เจลเนี่ยอันนี้ค่ะเนี่ย
Ciao.
มีทุกที่นั่งนะคะ
Prego.
เนี่ยอืม อืมเห็นไหม ลูกค้าตึงไม่ตึงได้ไงเนาะแค่สระไดร์ก็แค่สิบยูโรเนี่ยทำสีผมเนี่ยก็สามสิบนะคะ อืมแล้วก็โอเคอยู่นะ นะถ้าร้านอิตาลีนะเหยียบห้าสิบเลยนะคะเสียดายมากเลยห้าสิบนี่มันเกือบเกือบสองพันเลยนะนะคะบ้านเราแต่ก่อนนะคะสองปีที่ผ่านมานั่นนะ ร้านทำผมในแทบไม่อยากเข้าถ้าไม่จำเป็นจริงๆนะคะจะไม่เข้าทำผมเลยนะคะ เนี่ยก็เริ่ม ลงสีผมให้แล้วแล้ว Buon lavoro sai Marina
Ok.
โอเค cara อ่ะ
Ah, quindi fa un po' di...
Dopo rimani mezz'ora o venticinque mezz'ora
Mezz'ora, trenta minuti.
เห็นไหมคะ เนี่ยพอ พอละเลง อันนี้ใส่หัวของนกแล้วนะคะก็จะทิ้งไว้ครึ่งชั่วโมงนะคะ แล้วก็จะมาสระเลยทีนี้ สระแชมพูแล้วก็ครีมนวดผม จะใส่เซรั่มเซรั่มอะไรเรื่องด้วย เพื่อที่จะให้ผมไม่ร่วงนะคะ แล้วก็ไปไดร์อีกเสร็จสรรพเห็นไหม
Ah, va bene. Potrei fare lezione di italiana, eh?
โอเคค่ะเห็นไหมคะ นี่เสร็จละ ขั้นตอนวิธีการเปลี่ยนสีผมนะคะเปลี่ยนเปลี่ยน ผมหงอกขาวให้เป็นผมสีดำน้ำตาลอะไรเงี้ยเห็นไหมช่วงนี้ก็รอไปครึ่งชั่วโมงนะคะ เนี่ยครึ่งชั่วโมงเนี่ยเจ้าของร้านเห็นไหมคะเป็นหนุ่มชาวจีนเห็นไหมอยู่ข้างหลังนกเนี่ยเนี่ยเนี่ยกำลังทำผมให้อีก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 คนหนึ่งเนี่ยฮะ เนี่ยเห็นไหมคะเนี่ย เดี๋ยวจะไปสัมภาษณ์อยู่เดี๋ยวเสร็จนี่ก่อน เดี๋ยวเขาไปสัมภาษณ์ พูดถึงเนาะคนจีนนะคะพ่อแม่เขารักเขามากเลยก็ยังนึกอยู่ว่าทำไมเขามีเงินเปิดร้านเนาะ สอบถามอันนี้สอบถามนานแล้วนะคะเขาบอกว่าพ่อนะให้ทุนมา พ่อนี้ให้ยืมนะคะแล้วก็มาเปิดร้านให้นะคะแล้วก็ลูกชายนี่ก็ส่งลูกชายไปเรียนนะคะกลับไปเรียนเสริมสวยที่เมืองจีนนะเขาจบที่เมืองจีนมานะคะเนี่ยแล้วก็มาเรียนเพิ่มเติมอีกที่ที่อิตาลีนี่ละมั้งเห็นว่านะคะ นี่แหละนะพี่กับน้องทั้งสองคนเห็นไหม ร่วมแรงแข็งขันมาเปิดร้านได้อะคิดดูกันแล้วกัน แต่เห็นว่าพ่อเป็นคนคุมนะคะ <laughs> เรื่องเงินพ่อเป็นคนคุมว่าอย่างนี้นะคะ ค่ะตอนนี้ก็ครบแล้วนะคะครึ่งชั่วโมงค่ะตอนนี้ก็ถึงขั้นตอนการสระผมแล้วทีนี้เอาสีออกแล้วนะคะ เนี่ยซุยชื่อซุยนะคะน้องสาวคนสุดท้อง จะเป็นคนสระให้นะคะ อ่าโอเคเนาะซุย อ่า นี่ตอนนี้เห็นว่าลงแชมพูสระผมแล้วนะคะ
Ma ci sono già primi
เนี่ยเกาหัวดีมากเลยเกาแรงด้วยนะคะเนี่ย
prima di Marco.
เหมือนบ้านเราเลยค่ะ
Ah, quindi l'hai conosciuto, eh, hai conosciuto il negozio come da Marco allora?
ร้าน ฝรั่งเนี่ยไม่ค่อย จะเกาให้เรานะเขากลัวเราเจ็บนะคะ แต่ร้านจีนนี่ บอกเกาแรงก็ยิ่งตามใจ เกาก็จะถามว่าเธอต้องการแรงหรือต้องการเบา บอกแรงๆไปเลย
No, perché era il
อืม สบายหัวดีเนาะ
ferramenta, può essere.
Sì, ma era fino, fino a là.
Oppure rivendevano vestiti.
ได้ยินหรือเปล่าเนี่ยพูดพูดเสียงค่อยไปไหมคะเนี่ย
No, non lo so. Non so,
Come va Sui?
C'era la ferramenta, dove adesso hanno aperto quel negozio, cos'è?
Brava. Non stanca, no?
Eh,
Stanca? No.
Quello che fa
Brava.
eh, cos'è?
Tuo lavoro.
Eh,
Ti piace questo lavoro, vero?
Lì sì, c'era la ferramenta, però non mi ricordo se
Brava. Mm, importante. Lavoro con tuo piace, così tu hai non stanca.
Sì, sì, Tutto un proprietario, ma la ferramenta non ricordo.
Mm. Tu piace servizio, no?
Se arrivava
Mm, anche io piace lavoro,
Era
servizio altre persone.
Beh, sì, Zo- Zozzarelli.
No? Mm?
Sì, sì,
Importante.
Che abitano sopra.
Tanti non c'è lavoro, noi fortuna c'è lavoro, vero caro? Mm, brava. โอเค ตอนนี้ก็ถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะคะ ก็จะมาไดร์ผมละ เราสระล้างแชมพูครีมนวดผมเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เจ้าของร้านเลยจะมาไดร์ให้นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาเตโอ si chiama Matteo, vero?
Sono anche Matteo, sì.
Matteo da dove vieni? Da Cina tu?
Io dalla Cina, Hangzhou, Zhejiang, Hangzhou,
ฮันโซเมืองหางโจวนะคะ เขาเรียกฮันโซหางโจวเนาะใช่ไหมมาเตโอ
Hangzhou, sì.
ไอ้ quanti anni hai tu hai lavoro questo quanti anni fa?
Io adesso diciassette anni fa.
อ๋อสิบเจ็ดปีมาแล้วค่ะ เขาทำที่เมืองจีน Tu studiare studiare เนาะ
Sì,
In Cina vero?
sì, ho fatto scuola in Cina, ho fatto scuola anche in Italia.
อ๋อ อ๋อโรงเรียนที่เมืองจีนด้วยค่ะ
Ho studiato.
แล้วก็มาเรียนเพิ่มเติมที่อิตาลีนี่ด้วยนะคะนะคะถึงจะมีใช่มันต้องมีใบใบประกาศนียบัตรเนาะว่าเราเรียนที่อิตาลีด้วย ถึงจะมีสิทธิ์เป็นเจ้าของแล้วก็ทำงานอย่างนี้ด้วยนะคะป๊าป๊า molto bravo vero
Papà Lao.
ป๊าป๊าอยู่เบื้องหลังนะคะ <laughs> ที่ตั้งงานเขาบอกป๊าป๊า comando ก็ว่าอืมคนจีนนี่เรื่องเรื่องเขาเรียกอะไร เป็นลูกแบบกตัญญูมากนะคะนะ molto เขาแบบกตัญญูกับพ่อเขามากเลย ชมพ่อเขาตลอดว่าพ่อแม่ฉันดีอย่างนั้นดีอย่างนี้ วันดีคืนดีพ่อแม่เขาก็มาที่ร้านเขาก็แนะนำให้รู้จักนะคะ โอเคเนาะ Hai moglie?
Sì, ho già sposato.
เออ มีภรรยาแล้วนะคะ Moglie hai เนาะอื
No, sì, moglie, sì, sposato.
ม Bambini?
Due bambini, due femmine, uno cinque anni, uno un anno.
Due bambini. อ่า อ๋อเออเห็นไหมมีลูกสองคนนะคะคนหนึ่งห้าปี
Sì,
คนหนึ่งสามปี Brava complimenti eh
Grazie, grazie, grazie.
Bella grande famiglia va bene caro
Sì, grande, sì. Le femmine.
ok grazie caro อ่ะ
Grazie.
adesso <laughs> ขอบคุณครับนะ
Come cat.
Bravo bravo perfetto perfetto <laughs> โอเค caro นี่ professionale ค่ะเห็นไหมเนี่ย เห็นไหม เวลาเขาไดนี้เขาตั้งใจไดให้เราอย่างเต็มหัวใจเลยเนี่ยดูก็รู้นะคะเนี่ยไม่ใช่ไดส่งส่ง คือต้องการให้ออกมาดูดี ทำงานด้วยใจรักนะดูรู้เลยเนี่ย เขาก็เพิ่งมาเปิดนะคะเนี่ยมาเปิดที่นี่แต่ก่อนหน้านั้นเปิดเปิดนอกเมืองอีกเมืองหนึ่งอีกจังหวัดหนึ่งนะคะ เปิดนี่เราก็ชอบลองนะร้านไหนมาเปิดใหม่เนี่ยไปหมดคือไม่ชอบรอนะคะ คือถ้าร้านนี้ไม่ว่างแล้วเดินไปเลยบอกไม่ได้ฉันรอไม่ได้แหละแล้วก็เดินไปอีกร้านหนึ่งอะไรเงี้ยถ้าทำดีก็กลับไปอีกอะไรเงี้ยถ้าทำไม่ดีก็ครั้งเดียวจบนะคะร้านนี้พอเข้ามาแล้วมาลองแล้วเนี่ยโอ้ใช้ได้เลยก็เลยกลับมาอีกนะคะเนี่ยเดินจากบ้านนกเนี่ยสามนาทีก็ถึงนะคะ อีกร้านหนึ่งอันนี้เข้ามาเทคโอเวอร์ต่อนั่นน่ะ อีกอีกคนนึงอ่ะก่อนหน้าเขามาเปิดเนี่ยก็เป็นของอีกคนหนึ่งคนจีนเหมือนกันทำไม่ดีนกเข้ามาครั้งเดียวสระไม่ดีเลยสระแบบส่งๆอ่ะ ก็เลยไม่มาอีกเลยคราวนี้เออเห็นหน้าตาเจ้าใหม่มาละก็เลยลองเข้ามาดูก็ติดใจเลยนะคะ ก็เลยใช้ประจำที่นี่เลย ใช้ร้านนี้เป็นขาประจำเลยนะคะ เนี่ยโฆษณาให้เลยว่าทำดีมากนะคะ เพื่อนๆที่ตรงไหนเมสเซ่มาเกราเวเนเซีย มาได้เลยนะคะอยู่ตรงนี้นะคะคอโซปอปโลนะคะ ซอยเวียมิลาโนนะคะเวียมิลาโน Che numero non mi ricordo più
Nove punto A.
เออ เบอร์เก้าทับ A นะคะ เก้าทับ A ซอยเวียมิลาโนค่ะเนี่ยตรงนี้เลยเข้ามาในซอยร้อยเมตรเองอยู่ซ้ายมือเลยนะคะเนี่ยถ้ามาจากถนนคอโซเดนปอโปโลนะคะเนี่ยสะดวกสบายมากค่ะเดี๋ยวจะลงชื่อร้านแล้วก็เบอร์โทรร้านโทรมาได้เลยนะคะจะมาเลยก็ได้จะจองเลยก็ได้ค่ะไม่มีปัญหานะคะ นี่เริ่มแล้วเห็นไหมคะใกล้เสร็จแล้วเนี่ยเริ่มเห็นแววความสวยงามแล้วเห็นไหมคะเนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยเขาได้ผมดีมากเลยค่ะมันมาเตรียมเนี่ย เนี่ย ห้านาทีก็เสร็จแล้วเขายังจะมีหนีบด้วยนะคะ เออเขาเรียกอะไรนะเออนี่ไงหนีบหนีบเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ย เห็นไหมคะเนี่ยเพื่อความคงทนเนาะเนี่ยเนี่ย นี่นะคะเนี่ยจะเจงขนาดไหนถ้าสระไดเฉยๆนี่ก็แค่สิบนะคะเนี่ยแค่สิบเหรียญแค่นั้นเองสิบยูโร Conviene มากเลยนะคะเนี่ยบอกเพื่อนๆได้เลยนะรีบมาเลยนะคะ ตัดตรงไหนตรงไหนได้หมดค่ะเนี่ย ส่วนมากมันจะตัดบ๊อบนะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะเห็นไหมคะฝีมือเข้าขั้นไหมเห็นไหมแปลงโฉมเลยนะคะ อย่าลืมนะคะเพื่อนฝูงทุกคนเชิญได้เลยเลยเลยค่ะเวียมิลาโนนะคะ number เก้าทับ A นะคะเนี่ยคอสโปเปโลนะคะเวียมิลาโนนะคะ โอเค grazie ไซมาเตลมาเดนาซูเอเห็นไหมสามพี่น้องโอเคนะขอบคุณมาก
Grazie ขอบคุณค่ะ
โอ้ bravo
I love Thailand.
bravo bravo ciao cara
Ciao, ciao.
ci vediamo ci vediamo ciao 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 ค่ะขอขอบพระคุณมากนะคะที่ติดตามรับชมคลิปเกี่ยวกับร้านเสริมสวยของคนจีนในแถบเวนิสนะคะ
Ciao.
มาติดตามกันคลิปต่อไปว่านกจะทำคลิปอะไรให้ทุกท่านชมนะคะขอบคุณค่ะขอให้ทุกท่านมีความสุขค่ะสวัสดีค่ะ